เปิดไปหน้า 41 ของภาคที่ 7 เรื่องของมหามาตย์ผู้ตัดสินคดี หรือเรื่องของมหามาตย์ผู้วินิจฉัย อันว่าพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งมหามาตย์ผู้ วินิจฉัยทั้งหลาย ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า นาเตนะโหติธรรมโถ ดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารในวันหนึ่ง อันว่าภิกษุทั้งหลายเที่ยวไปแล้วเพื่อบิณฑบาต ในบ้านใกล้ประตูในทิศอุดร แห่งอันนี้แปลว่าแห่งเมืองสาวัตถี ผู้ก้าวกลับแล้วจาก บิณฑบาตย่อมมาสู่วิหารโดยท่ามกลางแห่งเมือง ในขณะนั้นอันว่า เมฆใหญ่อันว่าเมฆใหญ่ ตั้งขึ้นแล้ว อันนี้ก็ยังฝนให้ตกแล้ว ตรงวัสติหรือปาวติเนี่ยบางครั้งมันก็แปลเป็นกัปบางครั้งมันก็แปลเป็นเหตุกัป ซึ่งเราต้องกำหนด ให้ดีๆอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเมฆใหญ่เมฆใหญ่เนี่ย เมฆใหญ่อาจจะตกเองไม่ได้ฉะนั้นเราควรจะเป็นเหตุกัป คือถ้าเป็นเทโวเป็นประธาน ก็จะเป็น กัตตุวจกคือตกแล้วเองแต่ตัวนี้คือเราในขณะนั้นเราเมฆใหญ่ตั้งขึ้นแล้วยังฝนให้ ตกแล้วอันนี้เป็นเหตุกัปนะครับแต่บางมันก็ไม่เสมอไปแต่โดยมากนะโดยมากถ้าเมฆเป็นตัวประธานจะเป็นเหตุกัปแต่มีบางครั้ง เมฆเป็นประธาน กลับกลายเป็นกัปก็มีแต่ว่าโดยมาก เมฆเป็นประธานจะเป็นเหตุกัป อันว่าเมฆใหญ่ตั้งขึ้นแล้วยังฝนให้ตกแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เข้าไปแล้วสู่ศาลาเป็นที่วินิจฉัย อันตั้งอยู่แล้วในที่มีหน้าพร้อมอันนั้นคตะตัวนี้ ให้แปลว่าอันตั้งอยู่แล้วคำว่าทานแปลว่าอันตั้งอยู่แล้วอันไหนที่มีหน้าพร้อม แล้วก็ โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นวิสนะ อัตตปัจจัยเป็นวิเศษณะของ มหาวิทยามหามติ เราต้องแปลว่า เห็น ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วรับแล้วซึ่งสินจ้างไม่ได้นะ ภิกษุไม่รับ พอเข้าไปแล้วสู่ ศาลาเป็นที่วินิจฉัยอันตั้งอยู่แล้วในที่มีหน้าพร้อมเห็นแล้วตัวนี้เลยเห็นแล้วซึ่ง มหามาตย์ผู้วินิจฉัยทั้งหลาย ผู้ รับแล้วซึ่ง สินจ้าง กระทำอยู่ซึ่ง เจ้าของทั้งหลายให้เป็นผู้ไม่ใช่เจ้าของคือแปลอัสสามิกีเป็นตัววิกติกมะ ผู้รับแล้วซึ่งสินจ้าง ไม่ใช่ ก็เห็นแล้วซึ่งมหามาตย์ผู้วินิจฉัยทั้งหลายผู้รับแล้วซึ่งสินจ้างกระทำอยู่ซึ่งเจ้าของทั้งหลายให้เป็นผู้ไม่ใช่เจ้าของ แล้วก็คิดแล้วว่าจินตวาข้างล่างเปิดอีกทีคิดแล้วว่า โอ้ อันว่ามหาอมาตย์ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็ใส่หัวติดมังคุภาคจะเป็น แต่ว่าอันว่าเราทั้งหลาย เป็นผู้มีความสำคัญว่า อันว่ามหาอมาตย์ทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมกระทำซึ่งการวินิจฉัยโดยธรรมดังนี้แล้วก็เอาหาไปว่าได้เป็นแล้ว จะมีค่าเท่ากับเหสุงอ่ะอาหุแล้วก็ มหาวิภัต แต่ว่าอันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้มีตัวนี้มาจากอีปัจจัยของตทัศสติตทิตตทัศสติตทิตเป็นผู้มีความสำคัญว่า อันว่ามหามาตย์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมกระทำซึ่งการ วินิจฉัยโดยธรรมดังนี้แล้วก็ได้ไปแล้วดังนี้วเสคันว่าฝนวิกเตไปปราดแล้วมีลักษณะแทรกเข้ามา ไปแล้วสู่วิหารถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วในสุดข้างหนึ่งกราบทูลแล้วซึ่งเนื้อความนั้น อันว่าพระศาสดา ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าอามาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่ง อะไรแห่งอคติ ฉะนั้นวัสสะแปลว่าอำนาจ นิกะหรืออิกะตัวนี้คือแปลว่าเป็นไปเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งอคติ มีฉันทะเป็นต้นเป็น แต่ว่าตัดสินอยู่หรือวินิจฉัยอยู่ซึ่งคดีอัฏฐานตัวนี้ที่จริงมันเรามากแปลว่าซึ่งเนื้อความ ซึ่งประโยชน์อันนี้แปลว่าซึ่งคดีตัดสินอยู่หรือวินิจฉัยอยู่ซึ่ง คดีโดยความผุนผัน ตัดสินอยู่หรือวินิจฉัยอยู่ซึ่งคดีโดยความผุนผัน แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมแต่เป็นวิกฤตชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมย่อมเป็นแล้วก็หน้าข้างบนหาไม่ได้ ส่วนว่า นี่ก็ยกมาใหม่อันว่าอามาตย์ทั้งหลายอันว่าอามาตย์ทั้งหลาย ส่วนว่าอันว่าอามาตย์ทั้งหลายคือยกอมาจามาอันว่าอามาตย์ทั้งหลาย อนุวิชิตวา ไต่สวนแล้วไต่สวนแล้วอปราทังแปลว่าความผิดซึ่งความผิดไต่สวนแล้วซึ่งความผิดแล้วก็กระทำอยู่นั่นเทียวกรณไตว่ากระทำอยู่นั่นเทียวซึ่งการวินิจฉัย โดยความไม่ผุนผัน อันสมควรแก่ความผิดแล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็ย่อมเป็นดังนี้ แล้วแต่แล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า เอาคอกระถายนิดนึง อันว่าพระศาสดา ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งอคติมีฉันทะเป็นต้นเป็น วินิจฉัยอยู่ซึ่งคดีโดยความผุนผัน ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมย่อมเป็นหาไม่ได้ ส่วนว่าอันว่าอมาตย์ทั้งหลาย ไต่สวนแล้วซึ่งความผิด กระทำอยู่นั่นเทียวซึ่งการวินิจฉัยโดยความไม่ผุนผัน อันสมควรแก่ความผิด ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมย่อมเป็นดังนี้ ได้ตรัสแล้วซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า แล้วก็มาแปลประโยคยากก่อน ประธานคือบุคโล อันว่าบุคคล แล้วก็ณเยตัวนี้ณเยตัวนี้คือมาจากเนธา กับอายะ อายะวิภัตติ อายะของอะไรสัพพวิภัตติ เอานีแปลง เอาอีแปลงหรือแปลงทั้งตัวแต่แปลงเป็นอายะหรืออีเป็นเอเอเป็นอายะก็เป็นอายะอายะวิภัตติลบยะ ลบยะยะแต่ได้เอก็เป็นนเย อันว่าบุคคลตามตัวนี้แปลว่าพึงนำไปพึงนำไปนะพึงนำไป อันถัง ซึ่งคดี สาสาโดยพลันโดยพลัน เยนะโย กาลเนนะเข้ามา พึงนำไปซึ่งคดีโดยพลันเพราะเหตุใด แต่แบบนี้ให้ขึ้นประธานมาใหม่แม้ว่าเขาจะใช้ประธานรวมกันแต่จริงแล้วมันควรจะขึ้นประธานใหม่ มันเป็นประโยคยากประโยคต่าง อ่านว่าบุคคลขึ้นประธานใหม่เลย ธรรมโถเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมเป็นเตนะโยกกรณีนะเหมือนประโยคยะเพราะเหตุนั้น นะ หาไม่ได้ จะ ส่วนว่า โย โยปุคโลกมารูปบุคคลใด นี่ปฏิโตแปลวิเศษณะตัวนี้ด้วยผู้ฉลาดหรือผู้เป็นบัณฑิต นิชัยยะพึงตัดสินอุเพอุโภตัวนี้โยกสภาเวขึ้นมา โยกสภาเวขึ้นมา ตัดพึงตัดสินซึ่งสภาพทั้งหลายทั้งสอง แล้วก็อัตถังจาก คือ ซึ่ง คดีด้วย อนัตถังจากคือซึ่ง สภาพไม่ใช่คดีด้วยเอาสองตัวนี้ทั้งอัตถังและอนัตถังเนี่ยเป็นวิเศษไม่ใช่เด่นจริงแล้วถ้าเกิดมันวัจนะตรงกันมันจะเป็นวิเศษสลาภีแต่บังเอิญอันนี้เป็นเอกะถึงจะเป็นทุติยพัฒน์เหมือนกันแต่ข้างหน้าไอ้สองตัวนี้เป็นเอกะมันเลยเป็นสรุปะในอุโภสภาเว พึงวินิจฉัยซึ่งสภาพทั้งหลายทั้งสองคือซึ่งคดีด้วยคือซึ่งสภาพไม่ใช่คดีด้วย แล้วก็ นยติตัวนี้คือนยติ อันนี้ก็เหมือนข้างบนน่ะมีท่าเอา e เป็น a a เป็นยะกับติวัตมานา ทีข้าอีเป็น e ได้ ย่อมนำไป ปเรยกชเนเข้ามาซึ่งชนทั้งหลาย เราอื่น อาสาหเสนะโดยความไม่ ผุนผัน แล้วก็โดยธรรม โดยสม่ำเสมอ ตัวนี้ก็เป็นประโยคตะโยคตะคือโสยกขึ้นมาแล้วบุคคลนั้น ธรรมสัพพุโตเอาธรรมสัพเป็นสถีอนะพิจกตาในพุโตควรทำคุ้มครองแล้วเมธาวีผู้มีปัญญาเป็นเครื่องกำจัด แล้วก็ใส่มยาขึ้นมา ประโยคนี้เป็นกรรมจบอันเราย่อมเรียกก่อน ธรรมโถติว่า เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมดังนี้ ดังนี้ อีกครั้งหนึ่งสำหรับคาถา อันว่าบุคคล พึงนำไปซึ่งคดีโดยพลันเพราะเหตุใด อันว่าบุคคลเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นหาไม่ได้ ส่วนว่าอันว่าบุคคลใด ผู้เป็นบัณฑิตพึงวินิจฉัย ซึ่งสภาพทั้งหลายทั้งสอง คือซึ่งคดีด้วย คือซึ่งสภาพไม่ใช่คดีด้วย ย่อมนำไปซึ่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นโดยความไม่ผุนผัน โดยธรรมโดยสม่ำเสมอ อันว่าบุคคลนั้นผู้อันธรรมคุ้มครองแล้วผู้มีปัญญาเป็นเครื่องกำจัดอันเราย่อมเรียกก่อนว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ดังนี้ ดังนี้ดังนี้มีสองดังนี้ดังนี้ตัวข้างในคือพระพุทธติเป็นตัวเปิด ดังนี้ข้างนอก อิมาคาถาข้างบนเป็นตัวเปิด ฉะนั้นเรื่องของ หมาหมาดผู้วินิจฉัยหรือผู้ตัดสินแล้วก็จะเอาแค่นี้ เอาแค่นี้พอ